สวัสดีครับ กลับมาพบกับ inside MAN UTD ครับ ฮันนิบาลเมชบี้นี่เนื้อหอมจริงๆนะครับ หลังจากที่มีรายงานข่าวว่าได้รับความสนใจจากทั้งในทีมในลาลิก้านะครับ ทีมในฝรั่งเศสรวมถึงทีมในเยอรมันด้วย ต้องการอยากจะได้ตัวเขา แล้วก็ตัวฮันนิบาลเมชบี้นี่ถึงขนาดออกมาบอกนะครับว่าเขาตัดสินใจเลือกแล้วว่าจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเซบีย่าแต่ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้ เมื่อมีรายงานข่าวว่าทางด้านเอเวอร์ตันครับ เตรียมที่จะมาดึงฮันนิบาลเมชบี้ไปอยู่ด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็เพิ่งจะใช้ออปชั่นขยายสัญญาของเขาออกไปอีกหนึ่งปีสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเก้า ครับ ย้ายมาจากทางด้านโมนาโคสำหรับนักเตะทีมชาติตุนิเซีย ซึ่งฤดูกาลนี้นี่ก็ทำประตูให้กับแมนยูไปแล้วหนึ่งลูกครับ กรณีนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาระบุว่าเขาต้องการอยากจะย้ายไปอยู่กับเซบีย่าแต่ว่าล่าสุดทัฟฟี่สีน้ำเงินครับเอเวอร์ตันเตรียมที่จะมาไฮแจ็ค โดยก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานข่าวว่านอกเหนือจากเซบีย่าที่มีการติดต่อมา ซึ่งดูเหมือนว่าเมชบี้นี่อยากจะย้ายไปอยู่กับเซบีย่าโอลิมปิกลียงก็ติดต่อมาด้วยนะครับรวมถึงทางด้านไฟบวกครับทีมในเยอรมันแต่ว่าเมชบี้นี่ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดครับเพื่อที่จะย้ายไปอยู่กับทางด้านเซบีย่าแต่ตอนนี้มีตัวเลือกที่น่าสนใจครับก็คือเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันนี่ทำผลงานได้ดีนะครับลูกทีมของชองไดส์ในฤดูกาลนี้จะว่าไปแล้วดิถ้าไม่โดนตัดสิบคะแนนพวกเขาดีก็อยู่กลางๆตารางเลยนะครับช่วงตอนนี้นี่อยู่ท้ายๆครับ ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยต้องการอยากจะได้นักเตะเข้ามาช่วยเหลือทีมครับในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก็มองว่าเมชบี้นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสามารถที่จะช่วยทีมได้ เมชบี้นี่แม้ตอนนี้ชักสองจิตสองใจแล้วว่าเอออาจจะตัดสินใจอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อก็ได้ครับ สำหรับสัญญาของเซบีย่านะครับที่ยื่นให้กับแมนยูมีการยื่นมาแล้วด้วยครับสัญญารูปแบบของการยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นในการซื้อขาดด้วยแถมใส่สัญญาให้แมนยูซื้อคืนได้อีกต่างหากครับก็เลยทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ค่อนข้างจะพึงพอใจนะครับกับข้อเสนอของเซบีย่าเดี๋ยวดูนะครับว่าทางด้านเอเวอร์ตันนี่ยื่นข้อเสนออะไรให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างครับ เมลออนไลน์ครับสื่อชื่อดังในอังกฤษออกก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตรียมที่จะมีการยื่นอารอนแวนบิซาก้าบวกกับเงินสดจำนวนหนึ่งในการขอซื้อตัวทางด้านมิเชลโอลิเซ่ นักเตะปีกของทางด้านคริสตัลพาเลสอย่าลืมนะครับว่าอารอนแวนบิซาก้านี่ก็เป็นอดีตนักเตะของทางด้านคริสตัลพาเลสแล้วก่อนหน้านั้นครับทางด้าน The Eagles นี่ก็อยากที่จะได้อารอนแวนบิซาก้ากลับไปอยู่กับทีมด้วย แมนยูต้องการที่อยากจะเสริมความแข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เซอร์จิมนี่สามารถที่จะซื้อหุ้น ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังไม่สามารถที่จะไปเคลื่อนไหวอะไรหนักๆได้นะครับในเดือนมกราคมนี้ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปครับแต่อย่างไรก็ตามแมนยูจำเป็นจะต้องเสริมนักเตะนะครับถ้าต้องการจะให้ทีมนี่พอจะประสบความสำเร็จอยู่บ้างในฤดูกาลนี้ครับหลังจากที่กระเด็นตกรอบมาแล้วทั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ในบอลคาราบาวครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ใช้ออปชั่นขยายสัญญากับอารอนแวนบิซาก้าออกไปแล้วเพื่อที่นี่แหละครับจะเอามาใช้เป็นออปชั่นในการที่จะไปดึงทางด้านโอริเซ่มา แมนยูซื้อทางด้านอารอนแวนบิซาก้ามาจากคริสตัลพาเลซในปี สองพันสิบเก้า นะครับด้วยราคาค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกมครับ โอลิเซ่นี่แมนยูต้องแข่งกับหลายๆทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านอาร์เซนอลซึ่งก็ต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ครับโดยคาดว่าเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ตอนนั้นเชลซีก็เคยเกือบจะได้นักเตะไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาตัดสินใจครับที่จะอยู่กับทางด้านคริสตัลพาเลซต่อไป แมนยูก็เลยว่าอ่ะงั้นใช้แผนนี้แล้วกันครับ แนบทางด้านอารอนแวนบิซาก้าบวกกับเงินสดอีกส่วนหนึ่งครับในการที่จะทำให้ทางด้านคริสตัลพาเลซยอมปล่อยโอลิเซ่ออกจากทีมอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากขายอารอนแวนบิซาก้าออกจากทีมไปเดี๋ยวแมนยูก็ต้องไปหาซื้อนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาคนใหม่เข้าสู่ทีมครับตอนนี้ก็ถ้าหากนะครับถ้าหากสามารถที่จะปิดดีลดังกล่าวได้จากนี้ไปด้านขวาก็ต้องเป็นทางด้านดาโลนั่นแหละครับ เดอะซันครับสื่อชื่อดังในอังกฤษนี่ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการอยากจะขายราฟาเอลวารานออกจากทีมในเดือนนี้ถ้าหากได้รับข้อเสนออยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์อ้าวอะไรกันเนี่ยไหนบอกว่าเสนอให้กับทางด้านบาร์เซโลนาแค่ ยี่สิบ ไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ดิเดอะซันครับไม่รู้ว่าเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่อยากจะออฟโรดราฟาเอลวารานในเดือนนี้ถ้าหากมีข้อเสนอราวๆ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ยื่นเข้ามา โดยตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าทางด้านอัลนัสเซอร์นะทีมของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแล้วก็อัลอิติฮัดนี่ก็เป็นทีมของทางด้านคาริมเบนเซม่ากำลังมีการพิจารณานะครับที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการที่จะดึงราฟาเอลวารานไปอยู่ด้วย วารานวัยสามสิบปีกำลังจะหมดสัญญากับทีมนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้นอกเหนือจากนั้นบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ยังมีข่าวว่าให้ความสนใจอยากจะได้ตัวเขาด้วยแหมถ้าไปอยู่กับอัลนัสเซอร์ก็ไปทำงานกับคริสเตียโนโรนัลโดเคยทำงานร่วมกันมาแล้วกับเรอัลมาดริดแล้วก็กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าไปอยู่กับอัลอิติฮัดก็ไปเจอกับทางด้านคาริมเบนเซม่าซึ่งก็เคยทำงานร่วมกันที่เรอัลมาดริดครับก็ดูครับว่าสรุปสุดท้ายดีบทสรุปของราฟาเอลวารานจะจบที่ตรงไหนครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กลายมาเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับในการที่จะได้ตัวคาบี้เกรานักเตะของทางด้านบาเลนเซียด้วยราคาค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรและเตรียมที่จะมีการปิดดีลในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับ คาบี้เกรานี่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับของทางด้านบาเลนเซีย โดยตามรายงานข่าวนะครับระบุว่าเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรโหถ้าหนึ่งร้อยล้านยูโรนี่คงไม่มีสโมสรไหนหรอกครับที่สามารถจะจ่ายได้ครับในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามทางด้านบาเลนเซียนี่พวกเขามีปัญหาในเรื่องของทางด้านทางด้านการเงินครับ โดยสื่อทางด้าน บี เอ็น เอ็น breaking ดอท คอม นะครับระบุว่าถึงแม้ว่านักเตะคนนี้จะมีค่าฉีกสัญญาสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรก็ตามแต่ว่าบาเลนเซียพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอที่ สี่สิบ ล้านยูโรซึ่งมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมครับแหมสี่สิบ ล้านยูโรค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยครับ โดยทีมที่ต้องการจะได้นักเตะคนนี้นะครับเต็มไปหมดไม่ว่าจะมีทั้งทางด้านเชลซีอาร์เซนอลแอตเลติโกมาดริดบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดและก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมที่มีโอกาสจะคว้าตัวนักเตะทีมชาติสเปนอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้มากที่สุดและคาดว่าสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีในตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการติดต่อไปที่ตัวนักเตะแล้วนะครับแล้วก็มีในการโน้มน้าวครับโดยสัญญาว่าเขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมออยู่ในแผนการทำทีมนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็พร้อมที่จะประเคนค่าเหนื่อยให้กับเขามากกว่าที่เขาได้รับอยู่ในปัจจุบัน โดยแมนยูนี่ถึงกับกล้าการันตีนะครับว่าถ้าหากย้ายมาอยู่กับแมนยูเขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะต้องพยายามปล่อยคาซิเมโร่ออกจากทีมให้ได้ซะก่อนนะครับถ้าหากปล่อยคาซิเมโร่ออกจากทีมไปได้แมนยูก็สามารถที่จะเอาเงิน สี่สิบ ล้านยูโรนี่ไปซื้อเกราได้ ทางด้านคาซิเมโร่นี่ฝั่งของเซอร์จิมนี่ต้องการอยากจะปล่อยออกจากทีมอยู่แล้วนะครับนั่นคือนักเตะลำดับต้นๆเลยครับที่เซอร์จิมเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่น่าไปซื้อทางด้านคาซิมิโร่มาจากเรอัลมาดริดเลยครับอายุเยอะแล้วนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยสูงมากๆครับค่าตัวที่ซื้อมานี่แมนยูก็ใช้ไปเยอะมาก เซอร์จิมนี่ไม่พอใจครับก็เตรียมที่จะปล่อยทางด้านคาซิมิโร่ออกจากทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับยังคงยืนกรานครับว่าในเดือนนี้ครับจะต้องปล่อยคาซิมิโร่ออกไปให้ได้ถ้าปล่อยคาซิมิโร่ออกไปได้ครับเราก็มองนะครับว่าน่าจะได้ทางด้านคาบี้เกราเข้ามาแมนยูติดต่อไปแล้วนะครับสี่สิบล้านยูโร แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ